ขาลายครับ อันนี้พ่อสั่งพิเศษ
งามครับตรงนี้ครับ ลายเนื้อไหมครับผม
ขาลายสวยๆมาแล้วจ้า มากินยำขาลายแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
ทำมือแบบนางเงือกน้อยอ่ะจ้าทำมือนางเงือก
ให้อาหารปลาอยู่บ้านแล้วก็มาให้อาหารปลาอยู่สวนต่อจ้า
ยำเนื้อขาลาย
ยำขาลายจากทรายคนละยำ
ซิมก่อนได้พี่น้องมา
การที่เราจะได้ขาลายมาหลายๆแบบนี้ ยากอยู่เดะครับผม
จ้า
ทาตัวละพี่น้องไว้บาทเนี่ยนะ กินถือครับ
สวัสดีตอนเช้าหน่อย ไหนแม่บอกว่าเจอผู้ใหญ่ทำยังไงคะ จ้าก้มหัวด้วยค่ะ จ้า ทำมือแบบนางเงือกน้อยอ่ะจ้าทำมือนางเงือกจ้า ค่ะไปน้ำแข็งยังไม่มาส่งค่ะไปเลยจะไปให้อาหารปลาค่ะ
มาจ้า น้องมะลิมาให้อาหารปลาจ้า
อ่ะเดินเร็วสิคะเดินนิดเดียว ปูกับยาเพิ่นจัดสรรมาให้
นี่ครับ บ่อปลาหางนกยูงอย่างงามเลยครับผม
เราต้องมาหาเสืองไว้หม่องอันนี้ไว้ไกลงั้นเดี๋ยวลอยมาเล่นผู้เดียว
นี่ครับ
มาค่ะลูก
ปลาหางนกยูงของ
กิน หนูจะทำอะไรคะ ไหน
มะลิเห็นปลาไหมลูก
อย่าเพิ่งลูกแม่เปิดก่อนนะคะ ว้าวเร็ว ว้าวไหม
ว้าวว้าวว้าว
อย่าหัวสักนะ ยุงหูจากหอดปลาลงยุง
โอ้ ปลาหางนกยูง
เอาลูก เอามา ดูดูนั่นเขาหิวเมื่อวานไม่ได้ให้อาหารทั้งวันเลย เอาลูกเอามือมา เอาเดี๋ยว เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
<laughs>
ทำไมลูกอุ๊ยอะไร
แม่ตู้บอกว่าบ่ต้องให้หัวอาหารหลายเด้อครับทรายครับ
เอามาให้บ่อนนี้ทั้งนั้นมา
เพราะว่า
น้องลี่มาทางนี้ค่ะลูก
ปลาจะกินแบบจนท้องแตกตายไปครับ ให้อาหารปลาอยู่บ้านแล้วก็มาให้อาหารปลาอยู่สวนต่อจ้า
น้องมะลิสวัสดีจ้าสวยๆอยู่เอาจ้าแบบนางเงือกน้อย เอาจ้าก่อนแล้วค่อยไปให้ปลาเข็งเอา เต็มใจหน่อยไปเดินไปหาปลาเข็งทีนี้
<laughs>
ไวทอง เย่เย่ไหนปลาเหยียบต้นไม้ตายสิคะ แม่ต้องจับลีไว้ดีๆ โยนไปแรงๆค่ะ โอ้
เขาไป
กรอบ
ได้พันธุ์ได้แนวมาแต่สิเดิมมันยังเป็นซะนี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
พ่อกำลังสัมผัสบักพริก
มาคิดซะเนาะมันไม่ได้คือมาคิดจังเม็ดได้เนาะ
พริกสกรูค่ะ
บานี้ กินเข้าไปแล้วรสชาติมันเป็นซะเลยลูก
เรื่องกินบักพริกหยวกแต่ว่าคิ้วกว่าบักพริกหยวก
บ่
เป็นคือบักพริกเขียวๆที่ขายในโลตัสอ่ะ
แซ่บพอบัด
ใช่บ่แซ่บ เพราะว่ามากินบักพริกหยวกดิบ
มีท่านเสิร์ฟหรือมาให้พ่อลองกัน อันนี้มันเก็บไว้ตู้เย็นเป็นอาทิตย์กว่าแล้วเด้อพี่น้องก็เลยสีมีงามไปเลยทางนอกมัน
ไม่อยากใจ
มาพี่น้องแซ่บๆ
คิวบ่ ใช่ป่ะพอที่คิวอ่ะ แต่เราแบบใส่มากอ่ะ
มันก็พ่อกินอยู่ไม่เชิงว่าขิว
เอา
ไข่อยู่พี่น้องด้วยกันเนี่ย แซ่บเนาะ
สมว่าเด้อค่ะมื้อนี้ห่อส้มนี่ค่ะกำลังสิแพ็คส้มส่งให้พี่ให้น้อง
ในมันก็ได้ได้มั้ยครับ
เอาไปปลูกสวนเฮาได้พอ
มันอ่อนต้องให้มันแก่กว่านี้
ตั้งแต่แบบ
มันในมัน
ส้มงัวพ่อน้อยซอยเดิม จะเป็นแบบพี่ออเดอร์มันก็ว่าสั่งไว้แล้วก็เฮ็ดสัปดาห์ละ2ครั้งเด้อจ้ะมีวันจันทร์วันพฤหัสยกเว้นถ้าเป็นถูกวันพระก็อาจจะเลื่อนเข้าหรือว่าเลื่อนออกเนาะจ้ะ ยามเช้ามานี่ถ้าพ่อสิไปเอาเนื้ออยู่เขียงแล้วก็มาเฮ็ดแล้วก็ส่งภายในมื้อนั้นเลยค่ะสิบ่มีการว่าค้างแล้วส่งไปให้พี่ให้น้อง
เนื้อกับเนื้องามๆเนื้องามๆอยู่สีโนรักฟาร์มนะพี่น้อง
ผู้ใดสนใจสั่งได้ นะคะ เนื้อนี่จะต้องบ่เป็นเนื้อที่แช่เย็นแช่อิหยังข้ามคืนคือบ่เอาเลยจ้ะต้องมาสดๆใหม่ๆดิ้นตึ๊ดๆๆๆนี่ ฝากให้พี่ให้น้องค่ะผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อค่ะห่อตองแบบนี้แต่เราขายเป็นชุดค่ะชุด150บาทพี่น้องสิได้ส้มไปหาห่อ พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยจ้าหรือว่าผู้ใดเบิ่งทาง YouTube กดไสก่อยตาม
กดมุมขวาล่าง
มุมขวาล่างตรงนี้จ้าพี่น้องมันสิขึ้นคำว่าผลิตภัณฑ์แล้วพี่น้องเลือกจิ้มเอาเลยจ้ะก็สิได้สั่งซื้อได้หรือว่าบ่สะดวกหมายถึง ปู่ย่าตายายเราหรือว่าคุณลุงคุณป้าบ่สะดวกอยากจะโทรสั่งแบบบ่แน่ใจว่าแบบเป็นร้านปลอมเป็นมิจฉาชีพบ่โทรมาที่ 065-490-4232 ได้เลยเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ไปจั่งใดต่อครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ สินค้าพออยู่ไส
ข้าจะชิมมาคิด
อันนั้นค่ะถ้าพอเราไปเอาเนื้อมื้อเช้าเราก็เลยเอาขาลายมานำจ้าพี่น้องอันมัดงามๆนะแม่ตำที่มันเป็นลายอ่ะ ใส่ พ่อใส่เปลี่ยนใจละที่แรกใส่ว่าสิเฮ็ดใส่บลิ้นใหม่ ใส่สิเฮ็ดยำคือจั่งพ่อไปกินอยู่ฟาร์มฮักนั่นน่ะ
ได้เอาจาน
ยำขาลายค่ะ
พ่อมะนาวพ่อมีอึดในการเลย
แม่นเขามีบักนาว จ้า
แต่ว่าอันนี้ เขียงสีโนรักฟาร์มเพิ่นเธอมาฟรีเด้อครับพี่น้องเพิ่นเธอมาอยู่มากินครับเวลาไปเอาเนื้อมา
ว้า
ขันหน้าบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ขันหน้าแล้วก็ไข่หลังพุ่นน่ะ พกบีตั้งหะพี่น้อง
ป๊าด
ไอ้เจ้าของเขียงสีโนรักฟาร์มเพิ่นจัดเธออันนี้คืออะไรมันหัวใจนี่ โอ้มีแต่มองเป็นตาแซ่บทั้งนั้นเทต้องพี่น้องไอ้บาน
ปื๊ด
พอแล้วก็ในมองว่างมีทันได้ว่างครับพี่น้องเบิด นี่ นี่พกดีเด้อพี่น้องขมๆแซ่บๆ มีแต่มองเป็นตาแซ่บทั้งนั้น อันนี้ทีเด็ดครับพี่น้องมองแซ่บ ขาลาย
โอ้คืองามจ้ะครับ
ของแท้แล้วนี่
ได้มาจาก
ยังอีกอยู่เด้อพี่น้อง
ป๊าด
ก้อนนึงอยู่ ขาลายครับ
โอ้ย
อันนี้พอสั่งพิเศษมาเอสซูพี่น้องกิน แซ่บๆเดี๋ยวนะครับ FC ทุกคนทุกท่านมื้อนี้
เบิ่งนะครับ
เพิ่นเลยยำขาลายมัน แบบยำ มอง เอ็นซุ่มหนาๆต้องเอาออกก่อนพี่น้องแล้วซอยทีหลัง นี่มองต้นขาลาย
ป๊าดมีดคือเป็นตะเขาเถอะครับพ่อครับ
ซอยขาลายใส่มีดลายได้พี่น้องมึง
<laughs>
<laughs> จากมีดยี่ห้อไปเลยครับพี่น้องได้การอยู่ หนึ่งมันได้น้ำหนักทวง แล้วก็สองกับเฮามารับมันคิ้วเฮาเนี่ยซอยมาแล้วมันงามแบบนี้นะพี่น้อง
โอ้งามอีหลีครับพ่อ
ว่าตัวนึงมันจะมีอยู่แค่สองชิ้นบ่ลายลักษณะนี้ อยู่ในโง่ตัวนึงนะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง
งามอีหลีนะครับ
แต่ที่เป็นปั้นโคโลกะมันค่อยมีค่อยได้เอ็นแทรกกันได้ตัวนี้ มันได้เป็นแบบนี้แหละจะมีเอ็นแทรกมัน
สองก้อนนี่เนาะครับพ่อครับ
แต่ว่าก้อนนี้ก็คือจังส่งคืออยู่ดอกเฮ้ยเราเลย
แต่ว่าก็มีเนื้ออยู่ครับ
เอา
แต่ว่านี่เป็นแบบเป็นเอ็นเลยครับนี่ครับ ย่ำเอาไปลวกย่ำไป
แล้วก็พ่อยกว่าหมู่เด้อพี่น้อง
ย่ำ
ก้อนแบบนี้นะ
ก่อนสองครับผม
ก้อนที่สองพี่น้องแต่มองเงิน ไปปลายมันนี่มีท่านงามก็ต้องมาฮอดช่วงนี้มานี่โอ้มีต้องห่วงครับพี่น้อง
โอ้ก้อนนี้ก็งามครับตรงนี้ครับ ลายเนื้อไหมครับผม ออนซ่อนครับ อยากกินแจ่วฮ้อนขึ้นมาทันทีครับผมแบบนี้นะ เสียดายเด้อยากไป
งามงามงามพี่น้องคุณนะ ขาลาย
เดี๋ยวไปยัง เครื่องปั่นไฟซื่อๆมันก็สิบ่คุ้ม ต้องเอาหมอลำมาพร้อม
ไฟดับ ตอนนี้ไฟดับครับพี่น้องครับ
มาหาเก็บผักคลายเครียด <laughs> ไฟดับเหมือนกำลังสิส่งของโอ้ยอุก เก็บผักหอมเปรย์จ้าพี่น้องแล้วก็อันผักโหระพามื้อนี้สิเป็นยำขาลายแบบ สูตรคิดอยาก
สุดขึ้นยาก <laughs>
มื้อนั้นเขาพ่อก็พ่อปู่แล้วติดใจคักเด้อไอ้ตำยำขาลายกับยำสะใบายนางสั่งมากินอยู่สองคน อยู่ฟาร์มหักอะ อันไฟดับเนี่ยบ่คิดหยังคิดนำหยังคิดนำผู้นอนอูดปูดอยู่เทิงอู่นั่นนะ
โอ้ยคือบ่ลูกคักแท้นอนอุดปูดบ่นี่แหม
คือสิเป็นตาฮ้อนตาอ้าวหน่อยหนึ่งก็สิแอ่ว แทบช็อกค่ะ <laughs> พี่น้องมื้อนี้ทรายสิส่งของสติกเกอร์ทรายบ่ทันได้ปริ้นอันนี้ทรายบ่ทันได้แล้ว ไฟดับค่ะ ก็เลยลองพ่วงไฟจากรถเบิ่ง อันนี้มันเข้าอยู่เด้เนาะจ้ะ
ครับเข้าสำรองหมดแล้วครับ
เออแต่ว่าอันนั้นก็
นี่ครับทีมงานก็กำลังขมักเขม้น
นี่ค่ะ ทุกอย่างเราจะผ่านไปได้ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
<laughs>
ถ้ามันหมุนนี่แปลว่าใช้ได้อยู่บ่น้องพลอย
เอ้
แค่นี้เราพอที่เอ้ยต้องการ
ย ยังพิมพ์สติกเกอร์ได้จ้า
ฉันบ่มีอันนี้มันก็ไปใส่เฮ็ดหยังต่อบ่ได้จ้า เห็นไหมทุกอย่างมีทางออกเพราะว่ามันมีทางเข้า
<laughs>
เว้ยแล้วปิ้นได้แล้วเว้าได้ไปทั่วทีบ
เอาล่ะบ่ครับไส้
จบปัญหาความวุ่นวายลงไปเปราะหนึ่งค่ะ เหลืออันถุงเหลือบ่ทันได้ซิวรอก่อน
3 ชั่วโมง
พริกกระเทียมค่ะเขาแจ้งมาว่าไฟสิดับ3 ชั่วโมงว่าซั่น เกลือจังหน่อยก่อนค่ะ ส้มคือตำอะไรเนี่ย ไปถามเลยสิกินเนี่ย
อันนี้คือ
บักม่วง
มะม่วง
บักม่วงบักม่วงแฝดบ่น้องพ่อย
ค่อยก็มีรู้ค่อยมาถึงแล้วค่อยก็เห็นมันเป็นตอนนี้แล้ว
ได้ลูกแฝดได้
<laughs> บักม่วงแฝดครับ
ตั้งได้ผู้บ่าวก่อน
<laughs>
โอขวดสากเราทุกอย่างมันจะดีขึ้น
เวลาเราเหลือเยอะ
นอนอยู่กับแล้วดอกอาเฮ็ดงานนะ ถ้าจะใส่น้ำตาลจักน้อยหนึ่งค่ะ นิดเดียว ปรุงใส่จะปรุงน้ำยำไว้ก่อนจ้าแล้วประเทศนั้นเขาก็ลวกๆเนื้อมาแบบสะดุ้งสะดุ้งแล้วก็ชวกลงเลย นี่ค่ะน้ำแซ่บแนวนัวใส่ลงไป ใส่รสดีเพื่อความกระชับรสชาติสดชื่นแจ่มใส
คนละอย่าง
คนละยำ
คน อีหยังมาบอกหอยทราย
ทราย ทรายละยำครับ
ทรายคนละยำ ใช่ละบักนาวปาดมาอีกเด้อนะ น้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยว
สังเกตแบบคนขายยำขายอย่างนี้มีแต่แม่ค้ามีแต่ผู้หนุ่มยิงไงยังไม่ใช่
ตำ <laughs> ใส่กะใหญ่ใส่สอนลูก
แต่เบิ่งอยู่ในคลิป
สอนแบบบ่เห็นเลย
มะนาวหอมอึดสูงช่วงหัว
เอารสชาติพ่อจับรสชาติแบบเพื่อมื้อนั้นได้บ่ล่ะ
ไหน
ใส่บ่ได้กินน้ำเลยมื้อนั้น
จะ
ส้มๆบ่
ก็ รสชาติเราจะมีเกลืออยู่เด้อ
อ๋อใส่แล้วตอนตำบักพริก
มันจะเป็นส้มแบบนัวๆเกลือจังหน่อยมัน แบบพอมัก
หอมไหมจ๊ะ บีบอยู่ทางนี้หอมไปถึงทางนู้น
ฝาน้อยแล้วคือติดแต่แซ่บแต่น้องคอย ได้กินฮอตมะม่วงไล่เด้อเว้ย แต่ว่าขา
อันน้ำมันบ่หลายบ่ต้องกังวลเลยจ้ะเดี๋ยวน้ำจากเนื้อก็มาจ้ะเฮาเฮ็ดรสจัดๆไว้ ขาลายสวยๆมาแล้วจ้า มากินยำขาลายแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องทับพี่ต่ำทับพี่
แต่พี่เดี๋ยวเอามาอีก
รวนค่ะนี่ใส่แบบรวนน้ำหน่อยๆเลยแล้วก็ใส่จะบ่ใส่ใบมะกรูดด้วยจ้ะเพราะว่าเราจะไปเฮ็ดยำ เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นใบมะกรูดเข้าไปในยำมันอาจจะ ความชอบส่วนตัวคือบ่มักให้มันมีกลิ่นใบมะกรูดนะคะ
เอาแต่ตะไคร้อย่างเดียว
แม่นค่ะแล้วก็เนื้อนี่ใส่มักใส่ซีอิ๊วขาวไว้นิดหน่อยค่ะให้มันนัวๆแม่นค่ะ
ดึงรสชาติเนาะ น้ำนี่แบบกับ ขาไล่นี่แบบ คนละส่วนกันเลยครับ
เพราะว่าเราพยายามให้น้ำมันหน่อยที่สุดเพราะเราจะเอาไปยำค่ะ ถ้าผู้ใดแบบได้เห็นแบบนี้ก็ตั้งไฟเดือดๆแล้วก็เอาใส่ตะแกรงอ่ะยังก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะก็จุ่มๆๆไป
แต่ว่ามักแบบนี้ครับมันจังได้ดาดความร้อนกระทะเลยครับ
มักแบบนี้
ได้กินใหม่นิดๆเนาะใช่เนาะ กินแบบว่าเนื้อมันดาด กระทะไหมครับผม เนี่ยครับตรงนี้ครับ ออนซ่อนครับผมออนซ่อน
นุ่มบ่
นุ่มแบบกรุบๆเลยครับใช่
การันตีให้นะคะ
นุ่มแบบโคตรนุ่มแบบบ่หยาบเลยครับใช่
มาใส่อยากซิมตรงนี้
ยำนี่แบบละลายในปากครับใช่ เหมือนบ่ แบบตอนเฮาแขวกดเข้าไปปุ๊บเด้งแตกปุ๊บปุ๊บเลยครับ
สู่ฟันเขาเอิ้น
ครับ
มันเข้าเมืองมันเมือง
มะม่วงเหิม
ของซ้ายน่ะเฮิม
นี่คือถึงขั้นนะมะม่วงคนเหลืองคักนะ
อันเลิกก็แซ่บ
นี่ครับผม ยำเนื้อขาลาย
ไล่ๆนี่แหละ
จากทรายคนละยำ
อืม
ทั้งลายทั้งใหญ่
หมู
คนเนี่ยจะให้ตุ้ยไหล
แล้วก็
เตรียมช้อนค่ะมาซิมเบิ่งกันนะ
เปิ้งอยู่
ผักค่ะหอมแขกต้นหอมใส่ใบโหระพาพร้อมด้วยค่ะผักอันหอมปีผักสะระแหน่ ใส่ไว้
อยากเอาสองนะลูก
ยำนี่เขาต้องเสิร์ฟมากินดิบเนาะ
เอา
ก็กับมือจักเลย
พอใช่ไหม ที่แข่งก็ได้ที่ขัวก็ได้แล้วแต่สูตร
ว่ามื้อนั้น ที่กินอยู่อันฟาร์มฮักน่ะมันคือแซ่บแท้สุดเลย ใส่เอฟซีกินอยู่กันนะ
เจอซ้ายคนละยำเบิ่งเปีย ยำขาลายจากซ้าย
ซิมกันได้พี่น้องมาพี่น้อง
คนละยำ
FC ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับนี่ยำขาลายมือ
ฟาร์มหักที่เก่า ฟาร์มหัก
สุดยอดพี่น้องพอดีเลยเลยลูก
เดี๋ยวเบิ่งหน้าลูก
ได้การแล้ว
พี่น้องเอ้ย ยำขาลายจากทรายคนละยำ
กาลกิน
เมนูนี้หากินยากครับครับนี่ครับ เพราะว่าการที่เราจะได้ขาลายมาหลายๆแบบนี้นี่ ยากอยู่เด้ครับผม
ขาไล่คนเสือหลายอยู่หั่นล่ะ ไล่ง่วงมันอึดอยู่
เจ๊อ่อนตำแหลก
แซ่บเอา จัดเลยเจ้าซิม
แซ่บแล้วครับพี่อ่อน
เอาใช้มีเม็ดกระถินด้วยอ่ะ อาจารย์นี่ทางเฮาบักหลายเลยกระสอบหนึ่ง จัดไปอ่ะ
ฝาก
โรยท็อปปิ้งจ้า นะ อันนี้ท่านซอท่อค่ะ ท่านมื้อนี้ท่านมากินข้าวยำขาลายจากทรายคนละยำค่ะนาเกียง
น่าเกลียดเรา จับกินกิน
ซิมเบิงค่ะซิมเบิง
คือเป็นจะมีกล้ากินกันเนาะ
มาเลยครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวนะโอ้มื้อนี้ถือว่ามีเกียรติได้มีท่านสอทอมากินข้าวเที่ยงนำลองเลย
สองน้อยข้างหลังอ่ะ มาจาก
นาเกียงเขา
ดีใจดีใจครับ
นี่ขาลายพี่น้อง
ซิมเบิงค่ะ
โอ้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บแต่เนาะบัดนี้เนาะ
ปานนี้ล่ะลองมึงเอา
ลองอยู่เลยมั้ง เบิ้งยำขาลายบัดติ
ยำลายคนละยำบอกไหม
เมนูใหม่เลยเด้เนี่ยนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตะเก้ากะ
ย
สุดไม่ได้มันละเพี้ยนบ่
แซ่บบ่แซ่บก็สิได้ลองเบิ่งบัดนี้ล่ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ำตัวเรานะเกียงไม่จังเลยนะ
สดเลยบ่
เข้าท่าตัวละพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ยนะ
เคยกินมาเลย
หือครับ
บ่ฮันนี่เคยจะเกิดเด้
บ่หยาบเลยเด้ครับแบบกรุบๆครับผม
แม่น
ย่ำขาไล่ยังบ่เคยกินนี่ดี
อืม
แต่หน่อยเท่าใหญ่นี่แหละยังบ่เคยเลยนี่แหละเทื่อแรกย่ำขาไล่ เคยกินแต่ย่
วุ้นเส้นบ่
ำย่ำตีน
เคยกินแต่ขาไล่ซื่อ
ย่ำตีนบ่ทันได้ตัว
โอ้ยยูมัน
ป่าก็ได้เนาะเน็บดี
แม่งมาก เม็ดมันละพีเท่าตาเดียว
ไปเมื่อหายำขาลายอยู่แถวเฮือนบ่แห้งเลย
มันธรรมดานี่เลย
แล้วว่าจะว่ากินไก่ยันเบาบ่ได้นะ
ห่อ ห่อเสื้อผ้าคำปูกันได้พี่น้องเอ้ย หอมเอาเดี๋ยว
เหม็นเขียวอยู่
เหลือเดี๋ยวนี้ล่ะ
วาย
เหลือเครื่องหน่อยนี่บ่
บ่นั่นเด้ เดี๋ยวซิมันในกว้างติดใจเสียวให้อีก
ยิบมาให้ละเกียงเอาแม่มาคิดไง
ห่วย
ลองแม่
มันแม่นบ่พี่ใหญ่
เอาหน่อยนั้นมาดู
เห็นว่า
มัน
น้องนุ่งมาหาทั้งเที่ยงเลยกินบักพริก
มันมี
ดูกินบักพริกมันเห็นไหม
ค่อยๆเรากินนะเบิ่งก่อนเด้อ
ปลาลายก็กินละเด้เนาะ
อันนี้ให้ท่านจอทอ
ปาดโท
ขาไล่ญาติทบกมันเนี่ย
มาทั้งเทือก็จะให้กินบักพริกบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เขาในบ้าน
กินละว่าบอก
เขาในบ้านผู้ใดไปให้สวทอให้มากเขาสิว่า
ผู้ใดตีมาจะกลุ่มหุ่นเนาะแบบว่ากลุ่มซ้อยพี่น้อยซ้อยเดิม
เป็นตาแตกมาก
ท่านไปเสื้อตำมะฮุ่งฉันเอาไปเสื้อได้มันมีเพชร
บอก
เอาซิเบิ่ง
กินก็
ลองเบิ่งกันนะ เผ็ดบ่นอ
พริกปัจจุบันไปกับตำหูเอาบ่
พริกกับมะฮุ่ง
คุณงูมันเป็นเนื้อนั้นบ่
น่าจะเขาหยอกกันก่อน
โอ้ปูทางคุณมีเถิงบ่ยิบไปไหม
มันก็เผ็ดละเนาะ
เรามันเผ็ดตามโมโห
เพชรหน่อย
เปลี่ยนบ่กินเผ็ดหรือเปล่า
กินกับตำมะฮุ่งกับเผ็ดกับตำมะฮุ่งกับเผ็ดเนาะ
มาเว้าให้สงสัยเห็นว่าบาด
เอา
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับเมื่อนี้ย่ำขาลายสายคนละย่ำครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
แต่ย้ำตำบอลหลายหลอดมาใช่มั้ย
เนี่ยสัมพันธ์ครับจัดลองเบิ่งครับผมบัก
พริกบ่
บักพริกครับ
นี่เอาขนาดเมื่อหัน
กับยำเด้อ
กินข้าวยำ
เด้อกับเหนือเผ็ด
เบิ่ง
ตาแต่ก็
บ่ให้ผู้ใดโยได้เด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะ
จะว่ากันพัดพริกนี่แซ่บเลยเด้อ
เขาว่าบ่เผ็ดก็ว่าบ่เผ็ดนำเขาล่ะบัดนี้ลองเบิ่ง
มันนั่นไงวันนี้
บักพริกเนาะที่แรกว่ามันใส่หมูลวกมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งในถุง
ใส่หมูมอง
เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาสัมพันธ์แล้วมายืนซองเบิ่ง
มาเมื่อไรก็มาบอกแต่ว่าเขาเนี่ยเนาะบัดนี้
ดีแล้วนะเกียงถือว่าโชค
จับเวลาได้เด้อมื้อนะ
บ่แม่นจับเวลาบ่เนาะ
กินกับยำเนี่ยพอดีพี่น้องเอ้ยแต่คันกินกับตำหมูหุ่งมันก็ชีวิตคือโสท่อเพิ่นว่านั่นล่ะ
เลยรัดมาหนีก่อนนะว่าไปเอา